ปุ้มปุ้ยโพสต์คลิปกวินให้คำสัญญาลูกคลอดจะเลิกทำสิ่งนี้ ขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อคุณแม่แถมยังเป็นคุณพ่อคุณแม่สายแซ่บด้วยสำหรับปุ้มปุ้ยพันธิพากับสามีกวินดูวาวหลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานทั้งคู่ก็มีโซ่ทองคล้องใจแล้วโดยในขณะนี้ปุ้มปุ้ยก็ได้ตั้งครรภ์5 เดือน ล่าสุดทั้งคู่ทำทุกคนยิ้มตามและลุ้นไปพร้อมๆกันเมื่อปุ้มปุ้ยโพสต์คลิปกวินพูดว่าข้าพเจ้านายกวินข้าขอสัญญาว่าถ้าคลอดลูกแล้วข้าจะเลิกสูบบุหรี่ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเชื่อว่าคุณพ่อทำได้บอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ
อ่ะ
ถ้า
ข้าพเจ้าอ่ะ
ข้าพเจ้า
นายอะไร
นายกวิน นิโคลัส หำยาว
ทำไม
ถ้า
ข้าขอสัญญาว่า
ข้าขอสัญญาว่า ถ้าคลอ
ข้าคลอดอะไร
ดลูกออกมาแล้ว
ข้าจะทำไม
ข้าจะเลิกทุกอย่าง
เลิกกับกู
ใช่
ไม่เอาอ่ะทีนี้
ข้าจะเลิก
สูบบุหรี่
สูบบุหรี่ สาบาน พิ้ง